เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับว่าการติดตั้งวาล์วถังแก๊สอย่างมีคุณภาพและปลอดภัย เขาจะทำกันอย่างไรนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอ้วนช่างเถอะเหมือนเดิมนะครับ วันนี้อ้วนช่างเถอะก็มีคลิปดีๆ สาระเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี เหมือนเดิมนะครับ วันนี้อ้วนช่างเถอะก็จะพา เอฟ ซี กับผู้สนใจงานช่างนะครับ ไปติดตั้งวาล์วถังแก๊ส LPG นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
ครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มใส่วาล์วถังแก๊ส LPG เลยนะครับ นี่คือวาล์วถังแก๊ส LPG นะครับ ลักษณะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วแล้วนี่ก็คือตัวฝาครอบนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวอุปกรณ์วาล์วที่เราจะต้องใส่วันนี้นะครับ เราต้องใส่ตัวไอ้ฝาครอบวาล์วนี้ไปก่อน แต่ว่าก่อนใส่เราต้องมันจะมีโอลิงนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอาโอลิงเนี่ยใส่ไปก่อน ถ้าเราไม่ใส่โอลิงปุ๊บเนี่ยมันจะรั่วนะครับ อ่า แล้วหลังจากนั้นปุ๊บเราก็จะใส่ตัวฝานี่เข้าไปเลยนะครับ
แล้วเราก็ไอตัวนี้ต้องใส่ก่อนนะฮะ แล้วตัวนี้ก็ใส่ตามไป ก็ลักษณะของมันก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ คือถ้าแก๊สมันไม่เต็ม มันก็ตัวนี้ต้องร่วง แต่ถ้าแก๊สก็ไม่เต็มจะดันตัวนี้ขึ้นมาข้างบนนะฮะ เพราะฉะนั้นลักษณะการใส่ก็ต้องอยู่แนวอย่างนี้ นี่ครับ เวลาเข้าไปก็จะอยู่แนวนี้นะ เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่ขันพวกนี้เราไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ค่อยๆขันไป อย่าเพิ่งให้ตัวใดตัวหนึ่งมันแน่นทีเดียวนะครับ ต้องค่อยๆขัน ขันเวียนไปเป็นรอบๆไป มันจะเข้าพร้อมกัน เพราะว่าข้างในมันจะเป็น เป็นโอลิงไว้อยู่นะครับ นะครับ นี่ค่อยๆขันไป อย่าขันให้มันแน่นทีเดียวนะครับ ต้องค่อยๆขันไป ขยับขันไปตึงๆมือก่อน เอาแค่ตึงๆมือก่อนนะครับ โอเคครับทีนี้มันก็แน่นแล้ว ทีนี้ตัวนี้มันจะมันจะมียางโอลิงยึดไว้อยู่แล้ว มันจะพอดีเลย เพราะฉะนั้นเราก็ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน นะฮะ ทีนี้เราก็จะเอาตัวเนี้ยใส่ นะครับ ทีนี้มันจะมีตัวออกกับตัวเข้านะครับ นี่คือมันมีศรชี้ไว้อยู่นะฮะ ตัวนี้คือตัวลมเติมลม ไอเติมแก๊ส ตัวนี้คือปล่อยแก๊สตัวปล่อยแก๊สจะมีโซลินอยด์ตัวนี้อยู่มันจะมีศรชี้อยู่ ออกเข้านะครับ นะครับ ตัวตาไก่มันก็จะมี ตัวเล็กกับตัวใหญ่ อ่าก็คือก็คือท่อนี้มันจะเป็นท่อใหญ่ นะ ถ้า อันนี้เป็น ตัวท่อออกมันจะเป็นตาไก่ตัวเล็ก เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วเพราะว่ามันใช้ระบบแบบตาไก่ ขันตัวนี้ให้แน่นก็โอเค นะครับ เนี่ยตัวนี้เราก็ใส่ แล้วก็ไป เราก็ขันซะ ตัวนี้ของเขาก็จะใช้เป็นระบบเดียวกัน ก็ตาไก่เหมือนกันนะครับนี่ก็คือตาไก่ ของเขา แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อน นะฮะ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะสวมเข้าไป เนี่ย นะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามอ้วนช่างเถอะด้วยนะครับ เดี๋ยวคอยพบกับคลิปใหม่ๆของอ้วนช่างเถอะ ในคลิปต่อไปนะครับ ปูนปูน